สวัสดีค่ะ วันนี้มากับแรนดอมนะคะ เห็นหน้ากันนิดนึง <laughs> เห็นหน้าแบบง่วงๆนะคะ ที่เห็นหน้าเพราะว่าอัดคลิปโปรโมทรุ่น 14 นะคะ ตอนนี้ห้อง 2 นะคะ ห้องสุดท้ายเหลือครึ่งห้องนะ รีบตามมานะคะ ปีหนึ่งมี 3-4 ครั้งนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เปิดตลอด รุ่น 15 น่าจะเป็นกรกฎาคมเลยนะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ขอให้ทุกคนมีแต่วันดีๆนะคะ เจอแต่เรื่องราวดีๆนะ ดูพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> กำลังเก็บออมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเก็บเงินหรือเปล่า เก็บเงินเก็บออมกำลังแบบ เหมือนมีเป้าหมายที่จะไปทำอะไรหรือเปล่านี่ แต่บางคนไพ่ก็ขึ้นว่าต้องออมหน่อยนะ เพราะว่าใช้เงินโหดมากนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะหรอ ซีโรลา ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะมีแบบอำนาจนะคะ เกี่ยวข้องกับอำนาจบารมี โอ้โห รวย กำลังจะรวยแหละคุณ สิ่งนี้เหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักคุณก็เลยเป็นช่วงที่คุณจะต้องเก็บนะคะ มีเงินเข้ามาก็ต้องเก็บต้องกำต้องออมอะนะ หมอโบจะให้5ใบนะคะ ว่าเป็นอะไรนำทางในช่วงระยะเวลา เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าช่วงไหน ออกมาก่อน ว้าว จะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองนะคะคุณ เลิศมาก มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง ดูซิอีกหนึ่งใบ เลิศ <laughs> ชีวิตจะเจอกับคำว่าความสมดุลนะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ มีเกณฑ์แบบโอเคมันเป็นข่าวดีทำให้คุณมั่งคั่งคุณร่ำรวยนะคะ หรือเป้าหมายของคุณบรรลุผล คำว่ารวยเกิดขึ้น อาจจะเป็นรวยจากความสามารถหรือรวยจากการเสี่ยงก็ได้นะคะ หรือบางคนรวยเพราะหน้าที่อำนาจการงานของคุณนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ตามยอดตามเป้าหมาย แล้วมันทำให้คุณมีความสมดุลขึ้นมา เห็นไหม การเฉลิมฉลอง ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ถ้ามีก็แบบรู้จักเก็บหน่อยนะ หรือว่าเป็นช่วงที่ เป้าหมายนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณ บางคนอยากจะมีเงินเก็บให้แบบบรรลุเป้าคุณทำได้ไหม คุณจะได้ตามนี้ตามนี้ไหม คุณทำได้ค่ะ ไพ่พุสถิหมดเลย5ใบ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า คลิปนี้ timing ของคุณ กี่วันกี่เดือนกี่ปี <laughs> ตัวจีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะ โทษที วันอาทิตย์วันอาทิตย์ ขออนุญาต ตอนที่อัดคลิปนี้ง่วงมาก เพียง คลิปนี้นะคะ พลังงานตอนไหน ว้าย พลังงาน <laughs> ไม่ตกใจ พลังงานของคุณนะคะ อีกไม่กี่วัน Couple of Day นะคะ ภายในไม่กี่วันนี้ค่ะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ขออีกค่ะ แล้วก็ประมาณในสัปดาห์นี้ ภายในไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะคะ เลิศ ปกติมาว่าจะเปิด3ใบ จงมีพลังนะคะ ใบสุดท้าย มีพลังศรัทธาเยอะๆนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาร้องขอ manifest นะคะทำให้มันแบบ เหมือนจิตเสก อะไรนะ จิตดลบันดาลนะคุณ นี่แหละ เป็นช่วงเวลาจังหวะที่ดีมากนะคะ ไม่เกินเดือนแน่นอนนะคะ เร็วสุดอะภายในไม่กี่วัน ภายใน1สัปดาห์นี้เองนะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้หมอโบอยากจะรู้ว่า มีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากจะไกด์ให้คุณบ้างนะ เดี๋ยวใช้ไพ่ให้เด็กนี้สำหรับคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ ว้าว พลังงานดีจังเลยวันนี้ หนึ่งคทา บางคนกำลังจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมาะกับความสามารถของคุณนะคะ อย่างเช่นการเริ่มต้นหน้าที่การงานนะคะ ศักยภาพของคุณนะคะ โอ้โห สิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จในลักษณะของรุ่งเรือง บวกกับชื่อเสียงได้ค่ะ บางคนกำลัง take action อยู่เลยเนี่ย กำลังลงมือทำ take action นะคะ โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะอะไร เรื่องการเรียนนะคะ โดดเด่นมากๆ เรื่องการเรียนที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นวัตกรรม หรืออะไรก็ตามที่คุณไปศึกษาหาความรู้ มันเป็นแรงบันดาลใจของคุณนะคะ มันเลิศมากๆ โอกาสนะคะ โอกาสกำลังมา ถ้าคนที่รองานนะคะ โอกาสดีมากๆ หรือคุณกำลังลงมือทำภายในไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เนี้ย โดยเฉพาะเรื่องงานจะปังสุดๆนะคะ ส่วนความสัมพันธ์มีไหมมี บางคนความสัมพันธ์ก็ออกมาในลักษณะดีมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร เห็นความสัมพันธ์ที่สมดุลเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนคลั่งรักเข้ามานะคะ ชัดเจนหน่อยอะชัดเจนดูดีนะคะ อาจจะเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะ เกิดขึ้นได้เช่นกัน มาดู5ใบสุดท้ายค่ะ5ใบสุดท้าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ The Emperor The Emperor บางคนถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้คุณก็อาจจะแบบว่าเห็นพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แวะขอพรพระพรหมก็ได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องเงินนะคะ หรือไม่นะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีมากๆเกี่ยวกับเงิน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายคุณพ่อหรือ ต่างชาติคนที่มีอายุ นะคะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องของตำแหน่งโอกาสการเงินด้วยนะคะ เดินมาบางคนกำลังจะได้แบบ อะไรนะ เซ็นสัญญาในเรื่องของงานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงานมันชัดเจนมากๆเลยอะ บางคนกำลังจะจดทะเบียนบางคนจะเจอคู่ที่แบบเป็นคู่บารมีเข้ามานะคะ ในอนาคตของคุณเจอคู่ที่เป็นคู่บารมีหรือเร็วๆเนี้ยมีโอกาสจะเจอกัลยาณมิตรได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยขอให้คุณโชคดีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงดีๆนี้ไปด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ